สำนึกดีครับเพื่อนพี่น้องทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงดาบชาตินะไอ้แปลงจ่าชาติ
<laughs>
แปลงจ่าชาติหลายคนคงจำจ่าชาติได้ เขตนี้ถือว่าเป็นอำเภออะไรนะครับจ่า
อำเภอวังทองครับ
อย่างเขตวังทองพิษณุโลกนะฮะ
ครับ ครับ
แปลงใหม่แปลงที่สองของจ่าแล้วฮะ
ครับ
เราจะมาดูจ่าเขาปรับโครงสร้างเพื่อจะปลูกไผ่ยังไง
ครับ
ครับผมเนี่ยจ่าจะดูภาพมุมสูงไปด้วยกันเนาะ
ครับ
เริ่มต้นกี่ไร่ครับจ่า
พื้นที่ตรงนี้รวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ย18 ไร่กว่านะครับ
ครับผม
แต่ก็ยังแบ่งไว้ทำนาอยู่4 ไร่นะครับ
ครับ
ยังแล้วก็ปรับปรุงเป็นแปลงสำหรับปลูกไผ่ในลักษณะของโคกหนองนาเนี่ยรวมๆแล้วอยู่ที่13 ไร่กว่าเข้าใกล้เคียง14 ไร่ครับ
จ่าดูภาพไปด้วยนะ
โอ้สวยมากครับผม
ฮะ จากแปลงนาล้วนๆเลย
ครับ
เป็นความคิดความฝันไว้ก่อนใช่ไหมครับจ่าที่จะอยากจะเอาไผ่มาปลูกอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับนี่คือความยั่งยืนครับพี่
ครับ เนี่ยเมื่อกี้เราเดินข้างล่างนะฮะเราจะไม่เห็นโครงสร้างพอบินโดรนปุ๊บเห็นโครงสร้างทันทีเลย เนี่ยมุมขวาจ่าคือ สระใหญ่แล้วร่องน้ำยังไงครับผม
ร่องน้ำเนี่ยก็คือเชื่อมกันเกือบทุกร่องนะครับ เชื่อมกันเกือบทุกร่องจะมีเพียงร่องกลางร่องสั้นที่
อ๋อ
เป็นน้ำสำหรับเอาไว้ใช้นะครับของคนงานที่จะมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำกระท่อมนะครับเอาไว้เพื่อพักอาศัยครับ
ครับ ครับผม แล้วสระใหญ่อยู่มุมขวาล่างของจอนั้นนะฮะ
ครับ
อ๋อแต่เมื่อกี้เราเดินมาดูนึกว่าเป็นแค่สระอย่างเดียวจริงๆไม่ใช่เป็นคลองที่จ่าเชื่อมมา ขอบ ของที่ดินด้วย
ครับ
ทีนี้จ่าจะเห็นว่า มุม ด้านขวาของพื้นที่ที่จ่าขุดไปตรงนี้13 ไร่นะฮะ
ครับ
น้ำเชื่อมกัน
น้ำเชื่อมกันครับ
ในส่วนของ3ร่องนะครับ
ครับ
อันนี้จ่าออกแบบเอง
ออกแบบเองครับ
อ๋อ ตอนที่จะมาซื้อที่ดินนี้จ่าต้องมาดู น้ำดูทิศทางอะไรก่อนไหม
ก็ผมเป็นคนที่เกิดในพื้นที่นี้อยู่แล้ว
ครับ
ก็พอรู้อยู่บ้างครับ แล้วก็ประกอบกับได้มีโอกาสได้คุยกับเจ้าของแปลงเดิมนะครับ
ครับ
เพื่อสอบถามในลักษณะของ น้ำเขาไหลยังไงครับไป
ครับ
ยังไงตรงไหนสูงตรงไหนต่ำสูงต่ำกว่ากันมากน้อยขนาดไหนนะครับประมาณนี้
อ๋อ ต้องศึกษาพอสมควรเนาะ
ศึกษาครับศึกษาก่อน
ยิ่งถ้าคนไม่ใช่คนท้องถิ่นยิ่งควรจะต้องรู้เลย
ครับ
อย่างโดรนของผมตอนนี้ที่โดรนผมไปนี่คือทิศทางไหนเหนือใต้ยังไง เนี่ยไปอยู่
ทางทิศใต้แล้วครับทางทิศใต้แล้ว
อ๋อโดรนผมไปอยู่ทางทิศใต้
ครับ
แล้วกำลัง ส่องกล้องมาทางทิศเหนือ
ครับ
นะฮะ ด้านขวาของพื้นที่ก็จะเป็น ทิศเนี้ย
ใช่ครับทิศตะวันออก
อันนี้ทิศ ตะวันออกอ๋อ
ครับ
ด้านซ้ายจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ แล้วน้ำหลาก ของแปลงผืนใหญ่ๆอย่างนี้ไปทางไหนอะไรเนี่ยพี่จ่าก็ต้องรู้เนาะ
รู้ครับ
อ๋อ เพราะเราจะได้เอาน้ำเข้าพื้นที่ยังไง
ใช่ครับ ถ้ามันเกินมันล้นมันก็จะล้นไปในลักษณะไหน
ครับ
ถ้ามันเต็มจริงๆจนถึงขั้นล้นเนี่ยต้นไม้เราก็จะไม่เสียหายสักต้นเดียว
ครับ แล้วผมจะมีคำถามว่าทำไมจ่าเอาสระไว้มุมตรงเนี้ยเพราะอะไร
พื้นที่เดิมครับคือตรงมุมเนี้ยเขาเป็นสระอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาเป็นสระอยู่แล้วจากเจ้าของเดิมที่มาขุดไว้แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใหญ่ไม่กว้างพอ
ครับ
ผมก็ไปเบิกให้มันใหญ่ขึ้น
มันเป็นจุดต่ำของพื้นที่ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นจุดต่ำของพื้นที่ครับ
อ๋อนั้นใครจะขุดสระเนี่ยคุณก็ต้องดูจุดต่ำของพื้นที่คุณ
ใช่ครับ
นี่หลักการคร่าวๆก่อนนะฮะง่ายๆเราจะเห็นว่ามีร่องน้ำ3ร่องนะฮะ ที่เชื่อมกันอยู่ แล้วตรงคันดิน ของจ่านี่เอาแบบเหลี่ยมๆตรงๆ
ครับแนวทหาร <laughs> แนวทหารครับก็จะตรงๆหน่อย
ตาม ทหาร <laughs> แนวตรงเป๊ะเลย ครับ ก็คันดินกว้างประมาณกี่เมตรครับผม
บนคันดินเนี่ยกว้าง15เมตรครับ
กว้างเลยนะฮะ
ครับ ส่วนร่องน้ำ ทั้ง4ร่องหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่8เมตร
ครับ
คือวัดจากปากบ่อนะครับ
ครับผม แล้วที่เห็นน้ำเต็มๆนี่มาจาก โนอึลหรือว่าก่อนหน้านี้
โนอื่นได้นิดเดียวเองครับอันนี้เป็นน้ำที่ได้จาก ฝนตกในรอบที่ผ่านๆมา
อ๋อ
รวมไปถึงน้ำจากใต้ดินมันขึ้นมาด้วยนะพี่เปียก
อ๋อครับ
ในช่วงหน้าแล้งที่ผมเอาแมคโครเข้ามาขุดเนี่ยตอนที่ผมเริ่มทำเลยเนี่ย
ครับ
ขุดไปเม็ดเดียวน้ำซึมเลย
อ๋อ
พุ่งเหมือนไปขุดโดนท่อประปาแตกเลยครับ
โอ้ครับ
ระดับน้ำใต้ดินก็ถือว่าโอเคครับโอเค
หมดค่าขุดไปเยอะไหมฮะ
หมดไปทั้งหมดเลยนะครับรวมท่อรวมอะไรด้วยอยู่ที่ 130,000 บาทครับ
พอไหวพอไหวเนาะ
พอไหวครับ
ก็ตกไร่ละหมื่นเพราะ13 ไร่นะฮะ
พอดีเลย ใช่
13 ไร่130,000ก็ประมาณไร่ละหมื่น
ครับ
ซึ่งตรงนี้สำคัญนะตรงที่ว่าจ่าได้เอาแปลงที่1มาต่อยอดแปลงที่2
ครับ
ไม่ใช่ไปกู้เงินธกส.มาทำคือทำแล้วมันต้องไปได้
<laughs> ครับ
หมายความว่าแปลงที่1ไปได้จ่ามาทำมา10 กว่าปีเนาะ
11 ปีครับ
11 ปีไปได้ก็เรามาต่อยอดในแปลงที่2ได้ด้วย
ครับ
คือใครทำเกษตรต้องเอาหลักการของจ่าชาติไปทำนะฮะ ทำแล้วอยู่ได้ไม่พอไปต่อยอดได้ด้วย
ครับต้องต่อยอดได้ครับ
ที่ผ่านมาในปลูกพืชเชิงเดี่ยวคือไปต่อไม่ได้แถวหนี้สินเยอะ
ไปกู้เพิ่มครับ
กู้เพิ่ม ถ้าหนักเข้าหนักเข้านี่กลายเป็นหนี้สินหลุดก็มีนะ
<laughs> ก็ไปเช่าที่ตัวเองทำนั่นแหละครับ
โอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจมากๆตรงสระใหญ่กว้างลึกประมาณเท่าไหร่ครับจ่า
<laughs> ความลึกอยู่ที่3 เมตรกับ2 เมตรครับพี่
อ๋อ
ก็พื้นที่ตรงสระใหญ่เนี่ยประมาณไร่กว่า
3เมตรกับ2เมตรคือยังไง
ประมาณ ระดับความลึกไม่เท่ากันจากสระเดิมเนี่ยคือเขาลึกอยู่3เมตรไอ้ส่วนที่ผมไปขุดเพิ่มเนี่ยอยู่ประมาณ2เมตรครับ
อ๋อ ครับผม
ผมก็ตั้งใจวางแผนว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยให้น้ำมันแห้งลงไปบ้างเพื่อให้หญ้าไอ้ตรง2เมตรเนี่ยมันขึ้นได้
อ๋อ
พอหญ้าตรง2เนี่ยครับที่เราเห็นเป็นจุดๆนะครับ
อ่าฮะ
ตรงนี้คือพื้นที่ต่ำเป็นพื้นที่ที่2เมตรก็คือสูงหน่อย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็จะให้หญ้าเขาขึ้นได้เสร็จแล้วพอหญ้ามันขึ้นได้เปิดน้ำเข้า
อืม
ก็จะเป็นอาหารของปลาที่เราเลี้ยง
อ๋อครับ บางที่เขาขุดกัน5 เมตร6 เมตร7 เมตร
ก็ปลาเขาจะโต ได้ช้าหน่อยครับพี่แต่ก็เขาก็มีข้อดีตรงที่เขาเก็บน้ำได้เยอะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำด้วย บ่อบาดาล
อืม
ซึ่งใช้ชุดพลังสูบน้ำ แบบโซลาร์เซลล์ครับพี่
ครับ แถวนี้บาดาลสอบถามเขาแล้วไหมฮะมันลึกไหม
ลึกพอสมควรครับ
ประมาณ
ประมาณ80เมตร
โอ้ลึกพอได้เลยนะ
ครับ ลึกครับ
ตอนนี้ของจ่าปลูกไผ่ไปเต็มพื้นที่แล้วหรือยังครับผม
ไผ่เต็มพื้นที่แล้วครับแล้วก็ ปลูกกล้วยไปได้สักประมาณ 40% ของพื้นที่ละ
อ๋อฮะ
แล้วก็ไม้ป่าก็จะไปลงในหลุมเดียวกับกล้วยเลย
ครับ และเห็นเป็นคลองไส้ไก่ตรงๆเล็กๆนี่คืออะไรยังไง
อันนี้ก็คือเวลาเราเนื่องจากว่าเราไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องการที่จะให้น้ำ
ครับ
ต้นไม้ของเราเนี่ยผมก็จะสูบน้ำเอาขึ้นมาใส่ในคลองไส้ไก่เพื่อให้เขาขังแล้วก็
อ๋อ
เพื่อให้เขาถึง รากของต้นไม้ที่เราปลูก
อืม
เป็นการ ใช้คลองไส้ไก่ในการช่วยกระจายความชื้นครับ
อืม เพราะของจ่าคาดว่าจะไม่มีสปริงเกอร์ไม่มีน้ำหยดไม่มีอะไร
น่าจะไม่มีครับพี่
ใช้อาบแปลงเข้าร่องคลองไส้ไก่ไปเลยเนาะ
ใช่ครับเอาเข้าคลองไส้ไก่
ครับผม อันนี้แต่ละแปลงท่านต้องดูนะฮะว่าพื้นที่ของท่านมีเหตุปัจจัยยังไงเนาะไม่มีไฟฟ้าอันนี้พอกลางทุ่งเลยฮะ
ครับ
เพื่อนบ้านเขาทำข้าวกันหมดเลยนี่มีคนทักไหมจ่าจะทำอะไรเนี่ย
เขาก็มาจอดมองมองมองบางคนก็กล้าถามบางคนก็ไม่กล้าถาม
<laughs>
คนที่กล้าถามแล้วก็กล้าที่จะอธิบายกล้าที่จะ
อืม
ขายไอเดียขายความคิดให้กับเขานะครับ
ครับ อืม
เพื่อว่าจะไป จุด กระตุ้นต่อม
อืม
เขาได้เผื่อว่าเขามีแนวคิดมีความอยากที่จะทำ
ครับ
ในแนวนี้อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งอันนี้มันคือความยั่งยืนครับพี่
ครับ ยั่งยืนไม่ยั่งยืนของจ่าก็เอาแปลงหนึ่งมาต่อยอดแปลงสองได้อะ
ครับ
แต่ที่ดินนี่ซื้อนะครับไม่ใช่เป็นมรดกเนาะ
ซื้อครับซื้อ
หมายความว่าเขาเก็บเงินจากแปลงที่หนึ่งมา นอกจากเหลือกินเหลือที่จะเลี้ยงครอบครัวแล้วนะครับอันนี้ถือว่าคือความยั่งยืนของเกษตรกรคือไปต่อได้อะ
ครับ
ไม่ใช่ไป ต่อคือไปธกสทุกเดือนอย่างนั้นมันไม่ใช่นะฮะ
<laughs>
เนี่ยอันนี้คือ ลองคุยกันดูนะครับพี่น้อง ที่สนใจหรือถ้างั้นก็ลองมาคุยกับจ่าก็ได้บริหารยังไงเนาะ
ใช่ครับ
ให้ตัวเองไปได้
ได้เลยครับ
หนี้สินก็มาเพื่อบริหารจัดการถ้ามี คือทำนาอย่างเดียวคนทั่วไปเขาทำนาอย่างเดียว
ครับ
จ่ามีความคิดยังไงมันจะไปอนาคตเขาบอกเขานาเยอะๆมันจะรวยนะ
นาแถบๆนี้พี่เปียก
ฮะ
ต้องฝากความหวังไว้กับฟ้ากับฝนถ้าฝนไม่ตกนี่ข้าวก็ไม่ได้กินนะพี่นะ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้น ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเสี่ยงแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะปรับเปลี่ยนอะไร
อืม ครับ
ด้วยทักษะด้วยความรู้ด้วยอะไรที่ยังไม่มีแต่อยากให้เขาเดินเข้ามาอยากให้เขาเข้ามาคุยด้วย
อืม
มาปรึกษา
ครับ
มาลองดูที่ว่าทำไมจ่าถึงไปรอด
อืม
ผมไม่อยากไปรอดคนเดียวหรอกผมอยากให้ทุกคนไปรอดเหมือนกันเมื่อทุกคนมีอยู่มีกินอ่ะปัญหาลักเล็กขโมยน้อยมันก็มี
ครับ ครับ
ปัญหาอย่างอื่นมันก็ไม่มีครับ
ครับ
ไม่มีใครยืมตังค์ใครหรอกพี่
อืม
อยากให้รวยกันทุกคน
ครับ งั้นการเปลี่ยนพื้นที่ให้มีที่ตามแนวทางทฤษฎีใหม่เนาะมีแหล่งเก็บน้ำ
ครับ
ของจ่านี่สอดคล้องกับแนวทางทฤษฎีใหม่ ถ้าพูดถึงน้ำเนี่ยประมาณ 30% ไหมหรือว่าผมว่าน่าจะมากกว่าไหม
ครับน่าจะ 30 ถึง 40ครับ
อ๋อ นั้นตัวคลองนี่ก็จะเป็นตัวกระจายความชุ่มชื้นด้วยเป็นตัวเก็บน้ำด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับผม เนี่ยแปลงด้วน ร่องน้ำด้วนสั้นนี้สำหรับ ที่พักอาศัย
ที่พักอาศัยครับ
ตอนนี้กำลังสร้างกระท่อม คือวันนี้เรามาเก็บภาพของจ่าไว้ก่อนนะฮะ1 ปีผ่านไปผมเชื่อว่ามันเปลี่ยนแน่นอน
ครับ
ทีนี้จะเปลี่ยนไปเนี่ยเราจะได้เห็นว่าโอ้ ตอนเริ่มต้นเขาทำอย่างนี้นะ
ครับ
เรามาเห็นตอน2 ปีข้างหน้าที่แล้วเราจะชื่นชมว่าจ่าสวยจังเลยแต่เราไม่เห็นการเริ่มต้น
<laughs> ใช่ครับ
วันนี้ถือว่าดีนะจ่าชวนผมมานะ
<laughs>
ถือมาช่วยกันเก็บภาพไว้ก่อน
ครับ
คนที่ทำจะได้มั่นใจว่าไปรอดแน่นอน
ครับ
ติดต่อจ่าที่ Facebook จ่าชาตินะครับไร่เปี่ยมสุขแล้วก็เบอร์โทรอะไรนะครับจ่า
0897042357
ครับ
0814127174 ครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านด้วยความจริงใจเลยนะครับ
ครับผม ที่ผ่านมารู้สึกจะสายไหมเหมือนกันนะ <laughs> เรื่องไผ่มีเยอะกว่านี้นะครับผมอันนี้ผมโชว์ภาพมุมสูงอย่างเดียว
<laughs> ครับ
เรื่องไผ่ข้างหลังเนี่ยมีไผ่หลายชนิดที่จ่ากันไปปลูกเนี่ยกี่ชนิดแล้วนะที่ปลูกไปเนี่ย
4, 5, 6 ชนิดแล้วมั้งครับ
4-5 ชนิดนะครับ
ครับ
ถือว่าใครสนใจชอบไผ่เป็นพิเศษติดต่อจ่าชาติแล้วกัน
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่น้องทุกท่านครับ